กราบสวัสดีครับกราบสวัสดี เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ทางช่องวิไลให้โชคทุกทุกท่านครับ อามาผมมาเจอกันครับช่วงบ่ายๆนะครับมื้อนี้เป็นวันเสาร์ครับ วันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม ครับมีนาคม สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด นะครับเอาปั๊บแป๊บปั๊บแป๊บนะครับสิ เข้าสู่ปลายเดือนของมีนาครับแล้วนะครับมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วอ่ะคือเก่าเหมือนเดิมนะครับมาผมมาเจอกับแอดวิไลนะครับมื้อนี้ นะครับช่วงบ่ายๆกันนะครับมีแนวทางตัวเลขครับมาฝากมาตอน เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ทางช่องกัน อ่าเป็นจังไดน้อครับอากาศช่วงนี้นะครับคอมเมนต์มาเด้อครับ ฮ้อนเบากันแห้งบ่อ่ะ ให้ระวังครับช่วงนี้นะครับพายุฤดูร้อนนะครับ เอฟ ซี อ่าเฮากับฟังติดตามข่าวพยากรณ์อากาศ อ่า ให้อย่างใกล้ชิดนะครับเพราะว่า เรื่องลมนะครับพายุหน้าแล้งนี่ระวังยากนะครับอ่าให้พี่น้องเฮาติดตามกัน นะครับจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างต่อเนื่องนะครับช่วงนี้ ให้ระมัดระวังนะครับเดินทางไปใส่มาใส่เฮาใส่ความระมัดระวังว่าจะเป็นใส่รถใส่ล่าใส่ถนนนะครับ ค่อยๆไปค่อยๆมาครับอ่าเมื่อเช้านี้นะครับเกิด อุบัติเหตุที่บ้านแอดวิไลนะครับเหตุให้ไฟดับอยู่ นะครับสองยกนะครับช่วงสองโมงกว่าๆนี่ก็ดับไปอีกยกหนึ่ง นะครับแล้วก็มาช่วงสี่ อ่าเที่ยงเที่ยงมานี่ก็ดับอีกยกหนึ่งนะครับก็เลยเช็คเบื้องแล้วนะครับในใกล้กลุ่ม นะครับก็คือ รถบรรทุกไปชนเสาไฟฟ้านะครับอ่า เหตุให้เสาไฟฟ้าแรงสูงหักนะครับเอาเดินทางไปใส่มาใส่เฮายาอ่าใส่อารมณ์ความร้อนบูว่ามนะครับค่อยไปค่อยมานะครับ อากาศร้อนเราอย่าร้อนตามอากาศนะครับอ่า เอาครับเมื่อนี้นะครับ มีแนวทางตัวเลขครับมาฝากมาตอนกัน เป็นแนวทางนะครับเลขลับล่มเก้านะครับเข้าใดมาหอดมาถึงแล้วนะครับ เลขลับลมเก้าจะเป็นบนอย่างเดียว ครับไม่เกี่ยวกับล่างนะครับ เลขวิ่งสองตัวมาตัวแน่นอน อ่าสำหรับสายวิ่งสายแลนสายจวดถือใจกันเลยนะครับ อ่าเพราะว่าข้างแอดวิไลเคยบอกนะครับอ่าสองสามงวดที่ผ่านมานะครับ เลขวิ่ง ถือว่าเข้ากันหลายสำนักนะครับ เอฟ ซี สองตัวมาตัวมาให้เห็นแน่นอน นี่แหละครับจับตาสำนักใดเดินดีเขาจับตา สำนักนั้นเด่นมาตัวนี้สำนักนี้เด่นมาตัวนี้จับใส่กันเลยครับ เอฟ ซี บ่มีพลาด นะครับเอาเข้ากันติดตามกันไป อ่ะขอกราบขอบคุญขอบคุณนะครับทุกคอมเมนต์อีกครั้งหนึ่งนะครับอ่านทุกคอมเมนต์เด้อครับทุกยอดไลค์ยอดแชร์นะครับทางแอดวิไลกะบ่มีอย่างตอบแทน นะครับนอกจากหา แนวทางที่ว่าเด็ดที่ว่าดังนะครับอยากให้ เอฟ ซี มีโชคมีลาภกัน นะครับดันดนหา ครับนี่คือสิ่งตอบแทนจากทางแอดวิไลนะครับเพื่ออยากให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ได้มีโชคมีลาภกันนะครับ เอาครับ เข้ามาเบิ่งตัวเลขแนวทางกัน เลขลับล่มเกล้าหนึ่งเมษายนครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ว่าแนวทางตัวเลขสีถูกอกโดนใจ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ทางช่องกันบอนะครับทางช่องเฮาก็เสนอนำเสนอเป็นแนวทางเป็นบรรทัดฐานนะครับคุณพ่อคุณแม่มักสำนักใดเฮาก็จังตาม บ่มักปล่อยผ่านนะครับ อ่าครับเดี๋ยวทางเอ็ดวิไลเขียนแป๊บเดียวนะครับคุณพ่อคุณแม่เฮากะ จังค่อยแคปหน้าจอพร้อมกันนะครับเวลาทางเอ็ดวิไลเขียนแป๊บเดียวนะครับ กับเลขลับลมเก้านะครับ ประมาณหาโมงแรงนะครับทางแอดวิไลก็สิได้ไปซอยงานขาวดำเพิ่นนะครับไปสวด อภิธรรมนะครับรวมกับทั้งเจ้าภาพเพิ่นกับเพราะว่าเป็นคนรู้จักกันนะครับเป็นคนรู้จักกัน กับไอ้ญาติทั้งทั้งแม่ย่ายครับญาติทั้งแม่ย่าย นะครับเพิ่นเสียชีวิตมาจากทาง จังหวัดระยองนะครับไปทำงาน ว่าท่านได้เฒ่าได้แก่นะครับ เอฟ ซี สี่สิบเก้าปีนะครับ ก็สิได้ไปร่วมสวดอภิธรรม งานเพิ่นนะครับ แต่ว่าก่อนสิไปก็เอา ตัวเลขแนวทางครับมาฝากมาตอนกัน เลขลับ ลมเก้านะครับ ผู้เสียอายุอายุนะครับผู้เสียชีวิตนะครับ เอฟ ซี อายุสี่สิบเก้าปี นะครับ บ่รู้ว่าบ้านเลขที่เพิ่นเท่าใดนะครับแต่ว่าเพิ่นเสียชีวิตมาจากทางจังหวัดระยองนะครับ ศพเพิ่งมาถึงบ้านเมื่อคืนนี้นะครับศพเพิ่งเดินทางมาถึงบ้าน กับเมื่อคืนนี้ ก็เป็นญาติ เป็นลูกเป็นหลานทั้งแม่ย่ายนะครับ เอาครับเลขลับล่มเกล้านะครับ แนวทางเลขวิ่งของเพิ่นเป็นบนอย่างเดียวเด้อครับไม่เกี่ยวกับล่างนะครับบนอย่างเดียว นะครับไม่เกี่ยวกับล่าง ครับเดี๋ยวสิแล้วแล้วเฮาแคปหน้าจอพร้อมกัน วิ่งไปที่ วันนี้นะครับเลขลับลมเก้าคนใดวิ่งไปที่ เจ็ด กับศูนย์นะครับ เดี๋ยวแคปหน้าจอครับแล้วแล้ว แป๊บเดียว ครับเตรียมแคปหน้าจอกัน คุณพ่อคุณแม่นะครับที่ ยังรอสำนักใดแน่นะครับ ตอนนี้ที่แอดวิไลเริ่มทยอยติดต่อสำนักต่างๆเข้าไปแล้วนะครับ หรือว่าอยากได้ด่วนๆนะครับก็พยายามติดต่อมาคอมเมนต์มานะครับเพราะว่า คอมเมนต์มาบอกแอดวิไลที่ได้ติดตามให้นะครับ แต่ว่า ทางแอดวิไลก็โทรอยู่บ่เซานะครับสำนักที่เคยมาลงทางช่องเฮาหลายสำนัก แต่ว่าสำนักเพิ่นใด ที่ให้มาเร็วเฮาก็เอานำมาฝากเร็วนะครับนี่คือการทำงานของแอดวิไลนะครับอ่าบ่ได้อยู่ซื่อๆนะครับก็คือว่างก็คือโทรศัพท์ ไปหานักคำนวณต่างๆนะครับ อยากได้ รีบๆมาฝากมาตอน เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่กันนะครับอ่ะเตรียมแคปหน้าจอครับเลขลับลมเก้านะครับอ่ะจากในเฮาก็ เบิ่งตัวเลขแนวทางไปพร้อมกันนะครับแคปหน้าจอ อ่ะครับสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอไม่เป็นนะครับอ่าชัดเจนนะครับ ก็คือ เลขวิ่งสองตัวแค่นั้นนะครับเลขลับล่มเก้าครับหนึ่งเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับบนอย่างเดียวนะครับ คุณพ่อคุณแม่เบิ่งสคริปต์ให้ดีเป็นบนอย่างเดียว สำนักได้เด็ดสำนักได้ดังครับ เอฟ ซี มักชอบเลขลับลมเก้านะครับลองมาจับใส่กันเบิ่ง งวดนี้เพิ่นได้เจ็ดกับศูนย์นะครับเจ็ดกับศูนย์ นะครับ เจ็ดกับศูนย์นะครับแนวทางตัวเลข ถูกอกโดนใจ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่กันบ่ถ้าถูกอกโดนใจนะครับแคปหน้าจอครับเป็นแนวทางฝากตอนกันอ่าบ่มักปล่อยผ่านทางช่องเฮานำเสนอเป็นแนวทางครับเพื่ออยากให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ได้มีโชคมีลาภกันนะครับ มักชอบเฮาก็จังตามบ่มักปล่อยผ่านนะครับอ่าคอมเมนต์มานะครับ เอฟ ซี ครับคุณพ่อคุณแม่ครับคอมเมนต์มาอยากให้ทางเอ็ดวิไลติดตามสำนักใดด่วนๆคอมเมนต์มานะครับเดี๋ยวไปตามใหม่ แล้วก็มีคอมเมนต์มาว่าให้ไปตามคุณพ่อเซียนเอเฮ อ่าเดี๋ยวนะครับให้ติดต่อคุณพ่อก่อนนะครับเดี๋ยวทางแอดวิไลไปตามให้ สำหรับแนวทางตัวเลขของคุณพ่อเซียนเอเฮนะครับ คอมเมนต์มานะครับเดี๋ยวพิจารณาติดตามให้แต่ละสำนักนะครับ อาสุดท้ายนี้จากลากันไปครับให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่มีร่างกายสุขภาพแข็งแรง นะครับ มีเงินมีทองนะครับ ใส่บ่ขาดมือ นะครับอยู่ดีมีแห้งทุกทุกท่านเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ